การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน แต่แค่อยากได้อำนาจอยากปกครองประเทศเองแล้วใช้พระมหากษัตริย์เป็นหุ่นเชิดเพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านหรือป้องกันไม่ให้กลุ่มอื่นๆลุกขึ้นมาแย่งอำนาจเพราะคณะราษฎรเห็นตัวอย่างจากประเทศอื่นๆแล้วว่าหลังจากเกิดการปฏิวัติล้มล้างสถาบันแล้วประเทศก็มีแต่ความไม่สงบจริงๆแล้วก็อยากจะพูดอย่างนี้นะครับ
แต่มันพูดไม่ได้ไง เวลาเราจะพูดอะไรสักอย่างอ่ะมันต้องมีหลักฐานมีเอกสารอ้างอิง อันนี้มันเป็นแค่ความคิดเห็น เราไม่สามารถที่จะพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเหมือนที่บางเพจเขาทำกันได้อะเนาะ
งั้นมาเข้าเรื่องกันเลยไหมล่ะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคณะราษฎรปฏิวัติเพื่อต้องการมอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า
ยังมีคนไทยจำนวนมากนะครับที่ถูกสอนให้เชื่อจากตำราเรียนว่าการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคณะราษฎรทำไปเพื่อต้องการจะมอบระบอบประชาธิปไตยให้กับคนไทยแต่ถ้าว่ากันตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดเพราะถ้าย้อนกลับไปศึกษาเอกสารทางประวัติศาสตร์ช่วงก่อนและช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเราจะพบว่าในวันปฏิวัติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรพูดไว้ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายโดยมีรัฐสภาเป็นศูนย์รวมอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงและให้มีธรรมนูญการปกครองหรือต่อมาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศที่แม้แต่พระมหากษัตริย์ก็ต้องทรงปฏิบัติตาม
ซึ่งสิ่งที่คณะราษฎรทำตอนนั้นเนี่ยเป็นการลดอำนาจของพระมหากษัตริย์ลงมาซึ่งเขาเรียกระบอบนี้ว่าระบอบราชาธิปไตยอำนาจจำกัดไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยแล้วตอนนั้นเนี่ยปรีดีพนมยงค์ยังเข้าใจผิดด้วยว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกับระบอบสาธารณรัฐซึ่งเป็นระบอบที่ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเรื่องนี้มีบันทึกไว้ชัดเจนนะครับอยู่ในประกาศของคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งหรือในตอนนั้นที่เขาเรียกกันว่าประกาศฉบับใหญ่ประกาศฉบับนี้ถูกร่างขึ้นโดยปรีดีพนมยงค์เพียงคนเดียวไม่เกี่ยวกับคนอื่นๆในคณะราษฎรนะครับซึ่งเนื้อหาในประกาศนอกจากจะมีการบิดเบือนและโจมตีราชวงศ์จักรีอย่างรุนแรงแล้วเนี่ยปรีดียังเขียนเอาไว้เองด้วยนะครับว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคือระบอบสาธารณรัฐ
อ้าวแล้วคำว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
คือในช่วงราวๆ สองสาม ปีหลังปฏิวัติเนี่ยพวกชนชั้นนำในสยามก็คือพวกรัฐบาลคณะราษฎรนี่แหละเขาเริ่มเกิดความเข้าใจเริ่มมีความรู้ในทางรัฐศาสตร์เขารู้ว่าระบอบกษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยกับระบอบประชาธิปไตยเป็นรูปแบบที่ไปด้วยกันได้แล้วประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ยังมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศเหมือนเดิมได้ซึ่งเรื่องนี้ในหลวงรัชกาลที่หกกับรัชกาลที่เจ็ดท่านทรงเข้าพระทัยมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วในหลวงรัชกาลที่เจ็ดท่านเคยทรงประกาศไว้ด้วยนะครับว่าจะให้สยามเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยให้มีรัฐสภาที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองตามรัฐธรรมนูญซึ่งก็คือระบอบการปกครองแบบเดียวกับประเทศอังกฤษนั่นแหละครับแต่ปรีดีพนมยงค์เขาไปเข้าใจผิดเอาเองว่าประชาธิปไตยเนี่ยคือระบอบสาธารณรัฐซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
ทีนี้มาดูรายละเอียดของรัฐธรรมนูญกันบ้างไหมครับจากรายละเอียดสำคัญในรัฐธรรมนูญพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นการผูกขาดอำนาจการบริหารอยู่ที่คณะราษฎรโดยมีพรรคการเมืองเพียงแค่พรรคเดียวในเวลานั้นซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเริ่มตั้งพรรคการเมืองอื่นๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับซึ่งถือเป็นอำนาจของประชาชนอยู่แล้วตามหลักประชาธิปไตยแต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับคณะราษฎรไม่อนุญาตครับ
ตรงนี้ย้ำชัดๆเลยนะครับว่าตอนนั้นรัฐบาลคณะราษฎรไม่อนุญาตให้จัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแข่งกับพวกเขาทำให้พรรคการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรคคณะชาติซึ่งเป็นพรรคชาตินิยมหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์สยามที่เกิดขึ้นมาตอนนั้นสุดท้ายกลายเป็นพรรคการเมืองใต้ดินผิดกฎหมายไปเลยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าประชาธิปไตยแล้วครับแต่เป็นการปกครองแบบคณาธิปไตยอำนาจนิยมมากกว่า
กลับมาที่รัฐธรรมนูญพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กันนะครับ มีการระบุในรัฐธรรมนูญเลยนะครับว่าสสประเภทที่หนึ่งให้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ แต่สสประเภทที่สองจะต้องมาจากคนที่รัฐบาลคณะราษฎรลากตั้งหรือว่าจิ้มเลือกเข้ามาเท่านั้น แล้วให้พระมหากษัตริย์เซ็นรับรองมติ และกำหนดให้เป็นแบบนี้ไปสิบปี โดยจะครบกำหนดในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
แต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้นะครับ เพราะว่าจู่ๆในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ยังไม่ทันครบ สิบ ปีเลย รัฐสภาที่ยั้วเยี้ยไปด้วยสสคณะราษฎรก็ดันมีมติขยายเวลาลากตั้งสสประเภทที่สองเนี่ยออกไปอีก สิบ ปี โดยให้นับตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นไป ด้วยข้ออ้างที่ว่าประชาชนยังไม่พร้อม
นั่นหมายความว่ากว่าที่คนไทยจะสามารถเลือกตั้งสสประเภทที่สองตามรัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎรได้เนี่ยก็ปาเข้าไปตอนปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือว่า ยี่สิบ ปีหลังการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า
แล้วไอ้การขยายเวลาออกไปอีก สิบ ปีเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ แปด ซึ่งตอนนั้นพระองค์ทรงเป็นยุวกษัตริย์ เพราะฉะนั้นอำนาจในการตัดสินใจแทนพระองค์จึงเป็นของคณะผู้สำเร็จราชการ ซึ่งผู้สำเร็จราชการก็เป็นคนที่รัฐบาลคณะราษฎรนั่นแหละครับตั้งขึ้นมา แล้วตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เจ็ด ทรงสละราชสมบัติในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีเรื่องความขัดแย้งกับคณะราษฎรในหลายประเด็นเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือประเด็นสสลากตั้งนี่แหละที่รัชกาลที่ เจ็ด ท่านทรงเห็นแย้งว่าไม่ใช่รูปแบบประชาธิปไตย
พูดได้เลยนะครับว่าตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คณะราษฎรเนี่ยกินเรียบผูกขาดอำนาจทางการเมืองอยู่ฝ่ายเดียวเป็นเวลาถึง สิบห้า ปี ทั้งในรัฐบาล รัฐสภา คณะผู้สำเร็จราชการ คณะตุลาการ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นคนของคณะราษฎรทั้งนั้น เรียกได้ว่าคณะราษฎรมีอำนาจสามารถควบคุมอะไรหรือใครก็ได้ แม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์
ส่วนประชาชนคนธรรมดายิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ ประชาชนที่คณะราษฎรอ้างไว้สวยหรูในประกาศคณะราษฎรว่าเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยกลับมีส่วนร่วมในทางการเมืองน้อยมาก ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งแค่สสประเภทที่หนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าใครเข้าชื่อร่วมกันจะตั้งพรรคการเมือง หรือว่าอยากมีบทบาทในทางการเมืองแล้วก็จะถูกคณะราษฎรยัดข้อหากบฏทันที ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนี่ครับ ลองไปอ่านดูเรื่องราวของนักโทษการเมืองในคุกนรกที่ตะลุเตาหรือว่าที่เกาะเต่า ที่ทางรือเคยลงไว้สิครับแล้วจะเห็นว่ารัฐบาลคณะราษฎรเนี่ยเผด็จการชัดๆ
นอกจากประเด็นเรื่องรูปแบบการปกครอง รัฐธรรมนูญและการผูกขาดอำนาจแล้วเนี่ยนะครับ นโยบายการปรับปรุงเศรษฐกิจ หรือที่เรียกกันว่าสมุดปกเหลืองที่ร่างขึ้นโดยนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็พิสูจน์ได้ชัดเจนครับว่าเป็นการเอารูปแบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์มาใช้ แบบเดียวกับที่โจเซฟสตาลินใช้ในรัสเซียนั่นแหละครับรูปแบบเศรษฐกิจโดยรัฐที่ปรีดีอ้างโครงการอย่างสวยหรูที่จริงแล้วมันก็คือระบบนารวมที่ประเทศคอมมิวนิสต์ใช้อยู่แต่จริงๆแล้วน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ารัฐต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับโครงการที่เลื่อนลอยแล้วก็ไม่มีหลักการอะไรรองรับเลยอย่างเช่นการลงทุนซื้อที่ดินจากเอกชนซึ่งในเวลานั้นเนี่ยประเทศไทยยังมีที่ดินว่างเปล่าให้จับจองอย่างอุดมสมบูรณ์พูดง่ายๆว่าเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยคณะราษฎรรวมถึงปรีดีต้องการจะพัฒนาประเทศไทยให้เดินไปทิศทางไหนกันแน่
ทั้งหมดนี้คือประเด็นสั้นๆเนื้อๆนะครับเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎรลองฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วคณะราษฎรปฏิวัติเพื่ออะไรแล้วรากฐานการพัฒนาต่างๆของสยามโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนการปฏิวัติเนี่ยเป็นยังไงแล้วหลังปฏิวัติเป็นยังไงลองคิดกันดูนะครับแล้วจะได้คำตอบว่าคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อต้องการมอบอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า